อืมเอาจริงๆตอนนี้ไม่รู้จะติอะไร
ถ้าไม่รู้จะติอะไรติคนข้างๆก็ได้ครับ
ไอคนนี้น่าติมากเดี๋ยวก็สะกิดเดี๋ยวก็สะกิดอะไรนักหนาก็ไม่รู้
อ่ะสะกิดบ่อยๆก็ไม่ชอบไม่สะกิดก็ไม่ชอบเอาใจไม่ถูกแล้วเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ต้องคิดมากหรอกปกติอาจารย์ก็เลือกไม่ถูกอยู่แล้วไม่ใช่หรอเวลาไปอ่ะโอ้ใช้เวลาเลือกตั้งกี่ชั่วโมงถูกป่ะฮะก็เลือกไม่ถูกอย่างเงี้ยสับสนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
คนละแบบกัน
หมอนวด
อ๋อป่าก็อยู่ที่นั่นเหรอ
เราเลือก เราเลือกนอกตู้
พี่เป๊กรู้ว่าเขาไปเพราะว่าพี่เป๊กทำงานอยู่ร้าน เป๊กไม่เท่าไหร่ฮะตอนนี้
คู่แข่งสาวเครือฟ้า
อุ้ยสวยไง
นี่สาวเครือกล้วย
แต่ว่าอย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะคะตอนหลังเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นสาวเครือฟ้าแล้วตอนหลังๆกบจบมาจากกรมฮะเขาก็เลยให้ไปเล่นละครที่มีกับการไล่ลำเกี่ยวกับการไล่ลำป่า
โอ้อะไรเรื่องอะไรคะ
ผีฟ้าเอ๋ยเราเต้นลำ ผีฟ้าเอ๋ยเขาเต้นลำ
เลือด เลือด
นี่ไม่มีใครคิดจะห้ามเลยเหรอเนี่ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.